อ่ะ สิ้นสุดการรอคอยเธอ คุณเมย์มาแล้ว เมรีเรียงแชทมาให้เลยปึ๊บ ฟาดมาเลย ตั้งแต่ประโยคแรก โทรผิดเหรอคะ ว่างแล้วโทรมาหน่อย เรื่องของในตู้จดหมาย คุณแอมมี่ตอบ สุดจริงๆ เอากูเข้าคุกไม่ได้ มาต่อเรื่องนี้ คุณเมรีตอบ เรื่องเราคุยกันมาตั้งแต่วันที่พี่ยังหลอกว่ารักเมย์อยู่ แต่ตอนนี้มันก็แล้วแต่พี่จะคิด หนูเสียใจที่พี่คิดร้ายกับหนูขนาดนี้ แล้วหนูก็หวังว่าทั้งหมดคงจะเป็นเพราะอารมณ์พร้อมกับส่งรูปที่ตรวจตั้งครรภ์ไปครับ จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งคุณแอมมี่บอกว่าลูกกู มึงก็ขู่มาแล้ว ค่ายกู ชื่อเสียงกู มึงก็แขวน ทำมาหมดทุกอย่างแล้ว มึงพูดว่าจะเอากูเข้าคุกอยู่เมื่อวันก่อน พอวันนี้เห็นกูรอดมาบอกกูว่าท้อง มึงคิดว่าจะเอาอะไรจากกู หรือต้องการอะไร คุณเมรีไล่เลียงมาเลยครับ หนึ่ง เรื่องลูกพี่กับเรื่องเข้าคุก พี่พูดด้วยอารมณ์ไม่ได้คิดจะทำจริงๆ สอง เรื่องค่ายเมย์จัดการให้แล้ว พี่ก็รอ feedback ไป สาม ตอนแรกเมย์ก็คิดว่าจะคุยกันดีๆได้ แต่ถ้าลูกเมย์ต้องเกิดมามีพ่อที่เกลียดเขาขนาดนั้น เมย์ก็สงสารลูกนะ ฝั่งคุณแอมมี่ตอบ ไม่ควรมีเด็กที่เกิดจากมึง ฝั่งคุณเมย์ตอบว่า เมย์ไม่ต้องการอะไร และไม่เคยต้องการอะไร เมย์แค่มาคุยเรื่องนี้เพื่อปรึกษากัน หารือกัน แต่เมย์เจอความคิดพี่แบบนี้ เมย์ก็ยอมแพ้ เข้าใจแล้วค่ะ คุณแอมมี่ตอบ มึงขู่กูเรื่องลูก มึงลืมไปแล้วเหรอ มันแสดงถึงทุกอย่างแล้ว อย่าหลอกตัวเองว่าจะเป็นแม่คนเลย มึงเป็นคนให้ได้ก่อน แรงมากเธอ อันนี้คือแชทที่คุณเมย์เรียงมาให้เลยแบบนี้